แป้งนาทรีฟ บี บี Plus ซี ซี บัตรเครดิตซิตี้แบงก์ความสุขไม่มีวันหยุด วุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้
Welcome back to the show ศึกน้ำผึ้งพระจันทร์เอาละครับ
ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการศึกน้ำผึ้งพระจันทร์ค่ะสองภาษาบรัสกา
อ่าเพราะว่าวันนี้เป็นแบบว่ามีแขกรับเชิญเป็นชาวต่างชาติเราต้องพูดสองภาษาด้วยต้องเล่าอย่างนี้นี่คือคุณแพทย์นะครับเรื่องราวการศึกษาคุณแพทย์ยังคงน่าสนใจนะครับก็คือ
ไปกับเขา ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แต่งงานกันไม่เอ่อไม่สมหวังนะครับแล้วก็เลิกลากันไปที่สุดนะครับสุดท้ายก็หันมาคบกับชาวต่างชาติเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะเรื่องราวความรักนางแซ่บมากนะคะไปติดตามเรื่องราวความรักของคุณแพทย์ผ่านละครของเราได้เลยค่ะ
เชิญชมครับ
จะมายืนบังทำไมเนี่ย คนจะดูทีวี
นี่ลูกไม่สบายนอนอยู่โรงพยาบาลอ่ะคุณเคยคิดจะไปดูบ้างไหม
ลูกไม่สบายเดี๋ยวมันก็หาย
ถ้าเป็นอย่างนี้แพทไม่ทนแล้วนะ
สุดจะทนค่ะ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาคิดอะไรอยู่ แต่ในเมื่อไม่ไหว แพทก็ตัดสินใจหย่ากับเขา จนต้องเริ่มออกมาทำงานเอง เป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะ
Hi.
เออดูเมนูก่อนได้นะคะ
No. เอ่อพรุ่งนี้มาจนโต มากับ friend
งั้นจองสองที่นะคะชื่อคุณ
โรเบิร์ต
โนเบิร์ต ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โรเบิร์ต No.
สวัสดีค่ะ ดูเมนูก่อนนะคะ อ้าวคุณโนเบิร์ต
อ่ะอยู่จำได้เหรอ
จำได้ค่ะ
กลายเป็นว่าวันนั้นน่ะ แพทเนี่ยแหละค่ะที่นั่งปลอบเขา เพราะตานอเบิร์ตเนี่ยดันถูกแฟนทิ้งในวันเกิดซะได้ หลังจากนั้น เราก็เริ่มติดต่อกันทางเมลมาเรื่อยๆค่ะ ก็เรียกว่าดูใจกันก็ได้มั้งคะ คิดถึง เหมือนกัน ค่ะ I miss you too.
หลังจากนั้นเขากลับมา เราก็เริ่มคบหากันจริงจังแล้วล่ะค่ะ เลยลองถามเขาดูเรื่อง อืม นี่คุณโรเบิร์ต
มีอะไร
อืม เราก็คบกันมาตั้งนานแล้วนะ คุณไม่คิดจะขอฉันแต่งงานบ้างเหรอ
ฮะแต่งงานแต่งงานทำไมก็ต้องแต่งงาน
ไม่แต่งเหรอ เพราะอะไรอ่ะ หรือเขาไม่คิดจะจริงจังกับเรา แพทไม่มีความมั่นใจนะ
ไอ้ไม่แต่งงาน If you want marriage, go with the other guy.
ขออนุญาตถามตั้งแต่ตอนแต่งงานครั้งแรกนะ
ครับ
ค่ะ
คะ ตอนนั้นก็คือจำใจแต่
ก็ด้วยเหตุผลที่รู้ๆกัน เราเป็นแม่
ค่ะ
เราท้อง เราเป็นลูก เราต้องทำให้พ่อแม่ภูมิใจว่า ถึงเราจะท้องก่อนแต่ง แต่เราก็ได้แต่ง เราก็มีสามี
อืม
เราก็มีพ่อให้ลูก นั่นแหละสิ่ง
อืม
ครับ
ที่ทำ แต่ก็สามารถใช้ไปอยู่ด้วยกันได้ห้าปีค่ะ
โอ
อา
ห้าปี
้
<chuckles>
ก็ทนอยู่ห้าปีจนสุดท้าย
จำเป็นต้องก้าวเดินอะ ตอนนั้นเราอายุ ยี่สิบเจ็ด แล้วเขาจะมาเลี้ยงเราเหรอ แล้วต่อไปอีก
อืม
ห้า ปี สิบ ปี เราจะมีอะไรให้ลูกกิน แล้วเราอดได้ แต่ลูกเราอดไม่ได้ เพราะว่าลูกเราต้องเข้าโรงพยาบาลตลอด
ลูกลูกเป็น
เป็นโรคหัวใจค่ะ ตั้งแต่กำเนิด
อืมช่วง
อืม
จริงครับ
แรกก็คือหนักจนเราตัดสินใจที่จะก้าวออกมา
หนักมาก ค่ะ หนักมาก
ก็คือมาอยู่คนเดียวกับน้อง
ค่ะ
โดยที่ก็เลิกกับพ่อของน้องไปเลยนะคะแล้วก็มาเริ่มทำงาน
ค่ะ ค่ะ
ก็คืองานแรกก็
พี่สาวก็มีเพื่อนที่เป็นผู้จัดการร้านอาหาร
ครับ
ร้านอาหาร เอ่อ ที่อยู่แถวสุขุมวิท เราก็ทำงานด้วยปกติอยู่แล้ว แต่เรามาเจอผู้ชายคนนี้ ตอนนั้น
ก็คือชาวต่างชาติที่เรา
ใช่
ในเรื่องของเรานี้
หมายถึง
ใช่
เอง
เป็นชาว
แล้ว
เยอรมนีค่ะ
ชาวเยอรมนีนะครับ
<chuckles> เขาอะมาหาแฟนเขา เพราะวันอีกสองวันข้างหน้าจะเป็นวันเกิดเขา
ครับ
แล้วเขามาหาแฟนเขา
อืม
เราก็โอเคเสิร์ฟแล้วก็จบ ก็แค่พูดได้แค่นั้น เราจะพูดไม่ได้อีกแล้ว เพราะเราคิดคำไม่ออก เราพูดไม่เก่ง
<laughs>
อ่าฮะแล้ววันถัดจากวันเกิดเขาออกมาแล้วเราเขาก็กลับมาทานข้าวที่ร้าน
กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะเราก็ได้เสิร์ฟเขาอีกเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราทำงาน
ครับ
เราก็ถามว่าเป็นยังไงบ้าง birthday happy birthday นะเขาก็บอกเฮ้ย
อ่า
จำได้เหรออะไรเงี้ยอ้าวก็อยู่เพิ่งมาวันก่อน you บอกว่าวันเกิดแล้วจะไปปาร์ตี้กับ girlfriend อะไรอย่างงี้เขาก็เลยบอกว่า ผู้หญิงคนนี้บอกบอกเลิกเขาแล้ว
บอกเลิกก่อนวันเกิด
อืม บอกเลิกในวันเกิดเลย
โอ้แรง
เจ็บ
<laughs> คือเขาตั้งใจบินมาที่จะฉลองวันเกิดกับผู้หญิงคนนี้ค่ะ
แรง ก็คือตามท้องเรื่องคือเขาอกหักมานั่นเองแล้วก็มาเจ่
ใช
อ่า
ออ่ามาเจอเรานะครับ
ประมาณ ค่ะอือฮึ
เราก็เริ่มพูดคุยกัน
แล้วมาเรียกคำว่าเป็นแฟนกันได้
นี้เด็กเสิร์ฟ
เมื่อไหร่คบกันนานแค่ไหน
เอ่อเขากลับมาครั้งที่สามค่ะที่เจอกันครั้งแรกที่เจอกันครั้งที่สองหลังจากนั้นแปดเดือนเขากลับมาก็ยังไปกินไปเที่ยวด้วยกันปกติก็คุยติดต่อแล้วจากนั้นเขาก็จะกลับไปแค่สองเดือนเขากลับมาใหม่ก็เลยแบบว่าโอเคเราลองเรียนรู้กันไหม
ครับ อืม ประมาณสิบเดือนเนาะอ่าที่มาเป็นแฟนกันนะครับ
อ่าจ้ะ <laughs> อืม
แล้วแล้วแล้วเรามีการแบบเคยถามเขาไหมว่าแต่งงานมากันไหมหรือแล้วเราเคยมีการพูดอย่างนี้ด้วยไหมฮะคุยกับเขาไหมฮะ
อุ๊ยเอาไปถามต่อหน้าพ่อแม่เลย
พี่แพท พ่อแม่เราเหรอคะ ถามว่า
อ้าว
<laughs> ก็ถามว่าเนี่ยนั่งทานข้าวกับครอบครัว มาถึงบ้านเราแล้วนะถึงครอบครัวพ่อแม่ฉันแล้วนะแบบอยากแต่งงานแบบเมื่อไหร่เราจะ
อืม
plan ที่จะแต่งงานกันอะไรประมาณนี้
อืม
อืมนะแต่เขาก็ยัง
ได้คำตอบว่า ยังไม่อยากแต่งเขาเขาคิดว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวได้โดยที่ไม่ต้องมีผู้หญิง อืมแล้วเขาก็อยากให้เราอยู่แบบ
อืม
independent
อืม
อืม
อยู่ด้วยตัวเองไป
ด้วยตัวเองได้ก็ต้องบอกว่าเรื่องราวความรักของคุณแพทเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นด้วยความไม่พร้อมนะ
อยู่ด้วยตัวเอง
ค่ะ
ครับแต่เมื่อมีความรักครั้งใหม่นะครับกับชาวเยอรมันเนี่ยนะฮะและก็พร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่ คนรักกลับไม่อยากที่จะแต่งงานนะครับแต่ว่าอยากจะคบกันแบบไม่ผูกมัดไปเรื่อยๆ
อืม
เมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้เข้านะครับ อยากรู้ไหมครับว่าคุณแพทจะตัดสินใจในความรักครั้งนี้อย่างไร และนี่คือคำถามครับ คุณแพทตัดสินใจทำอย่างไรกับความรักระหว่าง ไม่แต่งก็เลิก
ฉันต้องการหาความมั่นคงไง ดังนั้นถ้าไม่ได้คิดไปทางเดียวกันก็อาจจะต้องเลิก
อยากได้อารมณ์แบบโอปอล์ไม่แต่งก็เลิกพูดหน่อยสิ
ไม่พูดคำนี้ไม่พูด
ไม่พูด
พูดไปก่อนไม่รีบ
หรือข้อที่สอง ไม่แต่ง ก็ได้โอเค
กลับไปเป็นปอเมื่อกี้คือไม่เป็นไรไม่แรง
ไม่แต่งก็โอเคอย่างนี้ก็ได้อ่านะฮะคิดว่าน่าจะเป็นข้อไหนนะครับต้องให้คุณอุ้ยแล้วก็คุณทิมวิเคราะห์ก่อนเพราะว่าคะแนนนำอยู่
เออได้ ใช่ค่ะ
นะครับ
พี่อุ้ยว่าไงดีคะ
Not sure. I think I would go for the first one.
The first one
First one.
Mm.
ถ้าไม่ไม่แต่งก็เลิก
Uh,
ก็ตามเขาอาจจะเป็นข้อหนึ่งก็ได้คือไม่แต่งก็เลิกแล้วก็คือ ผู้ชายอาจจะไม่ ไม่เชื่อเชื่อถือในในสถาบันการแต่งงานแล้วมันอาจจะทำให้มีปัญหาทีหลัง
อืม
ก็คือแต่งแต่งด้วยความที่ไม่เข้าใจกันตั้งแต่แรกหรือเปล่า
ก็เลยตัดสินใจที่จะเลิกไปเลยดีกว่า
ข้อหนึ่ง
คุณ เปีย
Thank you very much.
thank you very much
Thank you.
คุณเปียเชื่อคุณคาโลค่ะ
ก็ดูจากเนื้อเรื่องตั้งแต่ต้นจนถึงตรงนี้ดูเหมือนเป็นคนอดทนนะคะแล้วก็สิบเดือนมันอาจจะไม่ได้มีคำมันคืออาจจะยังไม่ได้คำตอบจากตรงนี้อาจจะต้องให้เวลาเขาอีกนิดคิดว่ายังไม่เลิกค่ะ
ครับ
อืม
อืม ไม่แต่ง ก็ได้
ก็ได้
ดูดูไปก่อน
แค่นี้ก่อน
ทนไปก่อนอีกนิดนึง
ไปก่อนเห็นด้วยกันทั้งคู่นะคะ
ค่ะเห็นด้วยกัน
คุณคาร์โลด้วย
ใช่ใช่ครับ
นะครับ
คะแนนจะต่างกันแล้วล่ะอาคะ
ตื่นเต้นเหลือเกิน งั้นเรามาดูคำตอบในข้อนี้กันครับ หลังจากที่คุณแพทตัดสินใจกับความรักครั้งใหม่กับหนุ่มชาวเยอรมันนะครับ จะเป็นอย่างไรระหว่าง ไม่แต่งก็เลิก
อืม
หรือไม่แต่งก็ได้ ข้อไหนครับ
ไม่แต่งก็ได้ค่ะ
ไม่แต่งก็ได้ครับ
ไม่แต่งกันพี่ปีเตอร์ได้ไปอีกหนึ่งคะแนนค่ะ ตอนนี้คะแนนเท่ากันค่ะ
เอาละครับก็เป็นไปได้ทั้งสองข้อ
ใช่อย่างที่เขาวิเคราะห์ไหม
ใช่ค่ะ
อย่างที่คุณเปียเชอร์วิเคราะห์เลย
ก็ มันก็มาจากทางประเด็นนั้นด้วยคือณตอนนั้นจะคิดแล้วว่า
อืม
อยู่ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนอยู่ไม่สำคัญแล้วตอนนี้ขอเอาความสุข
ความสุขเป็นหลักถูกต้อง
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็คือคบหากันมาได้ทั้งหมดกี่ปีแล้วคะ
ก็เท่าที่จำได้วันนั้นที่เสิร์ฟอาหารเขาวันที่สิบสี่จูน
ครับ
อ่าสองพันสี่
สิบสี่จูนจนถึงสองพันสี่
ค่ะ
อ่าปีนี้ปีไหนนะเจ็ด
จากปีสองพันสี่
จากปีสองพันสี่นี่ปีสิบสอง
สองพันสิบสอง
สองพันสิบสอง
หนูโง่เลข
อืม
นะฮะก็แปดปีแล้ว
อ๋อแปดปี
ประมาณแปดปีจะแปดปี
ค่ะจะแปดปี
ก็คือก็คือคบหากันทุกวันนี้
โห
ค่ะ
ถึงจะไม่แต่งงานกัน แต่การดูแลซึ่งกันและกัน
ค่ะ ค่ะมีความสุข
ก็คือเหมือน เป็นคู่ชีวิตดิก็คือ
อือหือ
ไปไปมามาแล้วเขาก็ดูแลเผื่อแผ่ไปจนถึงลูกเราถึงครอบครัวเราด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังได้ไหมคะ
อ๋อ ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าลูกสาวผ่าตัดสามครั้งแล้วผู้ชายคนนี้จะอยู่กับเราทั้งสามครั้งเลย คือครั้งแรกเด็กเขาอาจจะยังรับไม่ได้ครั้งที่สอง
ครับ
ก็แบบพอสมควรเขาก็อยู่ด้วยตลอดอันนี้คือก็ประทับใจพอมาครั้งสุดท้ายครั้งที่สามนี่แบบประทับใจเขามากคือเขาแบบ
อืม
อยู่กับเราตลอดเลยนะไม่ได้ห่างอะไรประมาณนี้เขาดีกับเรามากอันนี้เราจะไม่ถามแล้วคำว่าแต่งงานเพราะเรามีความสุขเราปลื้มเรา happy ตรงนี้เขาทำให้เรา อ่าฮะจากลูกสาวที่จักจะเรียกเขาว่าคุณลุงทุกวันนี้ลูกสาวว่าแม่หนูขอเรียกเขาว่าคุณพ่อได้ไหม
อืม โอ้ยน่ารักมาก
ติดตามความรักของคุณแพทกันมาถึงตอนนี้ อยากเห็นคนรักชาวเยอรมันของเธอกันแล้วใช่ไหมคะ
แต่ว่าตั้งแต่ฟังเรื่องมาอยากเจอ พามาไหมคะคุณแพท
อยากเจอปะคะ
อยากเจอ
อยากเจอสิ งั้นขอเชิญชื่ออะไรครับชื่อคุณอะไรครับเดี๋ยวผมเชิญให้
คุณ คุณโรเบิร์ตค่ะ
คุณนอร์เบิร์ตนะฮะ
ค่ะ
Ladies and gentlemen
เลสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีท่านค่ะ
please welcome Mister Norbert
ได้โปรดพบกับคุณโรเบิร์ตค่ะ
อดใจรอพบกับเขาได้ในช่วงหน้า ตอนนี้ถึงเวลาไปอัปเดตดวงความรักกับช่วงรักทักทายบายหมอเมย์กันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงของการอัปเดตดวงแห่งความรักเช่นเคยค่ะ สัปดาห์นี้ดวงใครจะดีในเรื่องความรัก นั่นก็คือ คนที่เกิดวันจันทร์นั่นเองค่ะ เพราะว่าคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คุณได้ไพ่เดอะซันหรือไพ่เทพแห่งแสงสว่างนั่นเองค่ะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่าความรักของคุณนะคะกำลังจะได้พบคนที่ถูกใจ หรือไม่ใครนะคะที่ดูกันมานานแล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงานหรือตกลงปรงใจชัดเจนขึ้นนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่านะคะเราพูดเรื่องดวงดีในเรื่องความรักกันไปแล้วค่ะ ช่วงหน้าใครจะมีดวงรักแทรกรักซ้อนเกิดขึ้นแล้วก็ต้องห้ามพลาดค่ะ